ที่จังหวัดพิษณุโลกคุณป้าท่านหนึ่งค่ะลูกชายแกติดคุกอยู่อยู่ๆแกได้รับโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์ปลายสายบอกว่าป้าลูกป้าที่ติดคุกน่ะติดโควิดด้วยต้องซื้อยาพิเศษในการรักษาคุณป้าด้วยความเป็นห่วงลูกค่ะก็เลยรีบโอนเงินไปให้เขาเลย 3,000 กว่าบาทสุดท้ายอีกวันหนึ่งโทรไปเช็คกับเรือนจำเรือนจำบอกว่าไม่ใช่ลูกป้าไม่ได้ติดโควิดยังอยู่ในเรือนจำปกติหรือต่อให้ติดโควิดเรือนจำเขาดูแลให้คุณป้าสมคิดพรหมป้อมแกก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านพาไปแจ้งความหน่อยค่ะแกถูกมิจฉาชีพอ้างตัวว่าเป็นแพทย์สนามเรือนจำจังหวัดพิษณุโลกบอกว่าลูกคุณป้าน่ะที่จำคุกอยู่ติดโควิดคุณป้าเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าตอนนั้นก็ตกใจไงพอได้รับแจ้งแบบนี้เขาบอกว่าต้องมีเงินนะเพื่อไปซื้ออาหารเป็นกรณีพิเศษกับซื้อยามารักษาป้าก็ตกใจเป็นห่วงลูกรีบโอนเงินให้เลยเงินที่โอนไปเนี่ย 3,650 บาทโอนไปเมื่อ 13 มกราคมที่ผ่านมาตอนนั้นรีบก็ไม่ทันได้ระวังทีนี้ถัดมาวันรุ่งขึ้นก็เลยโทรไปถามทางเรือนจำพิษณุโลกว่าอาการของลูกเป็นยังไงบ้างเงินที่โอนไปเนี่ยได้เอาไปซื้อยาไหมทางฝั่งเรือนจำเขาก็เลยตอบคุณป้ามาว่าคุณป้า ลูกคุณป้าเนี่ยติดคุกอย่างเดียวไม่ได้ติดโควิด หรือต่อให้ติดโควิดเรือนจำเขาก็ดูแลให้ไม่ได้เก็บเงินแต่อย่างใดเขามีสวัสดิการพอป้ารู้ว่าโดนหลอกป้าก็เลยเอาสลิปนะที่เก็บไว้ในมือถือให้ผู้ใหญ่บ้านพามาแจ้งความฟังจากคุณป้าสมคิดผู้เสียหายค่ะ
โทรบอกว่าเขาเป็นแพทย์สนามเราก็ซักเขาว่าเขาเป็นอะไรเขาก็บอกว่าเขาเป็นแพทย์สนามอยู่ในเรือนจำ
อื
เขาต้องเพราะว่าตอนเนี้ยลูกแม่ป่วยหนักอาการแบบ
ม
ป่วยมา7 วันแล้วเขาบอกงั้นแล้วก็เขากินข้าวกินปลาไม่ได้เลยเขาอยากได้เงินไปซื้อยาแล้วก็อาหารนอกให้แก
อืม อืม
เราโอนให้เขา
ให้โอนเงินให้เราก็เลยโอนให้เลย
โอนงานให้ โอนให้ก็เขาบอกโอ้โหโควิด เป็นมากอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ายังไง
ส่วนทางตำรวจค่ะผู้กำกับการสภ.เมืองพิษณุโลกบอกนะคะว่าเรื่องมิจฉาชีพอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็หลอกให้ผู้เสียหายโอนเงินเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งรัดติดตามให้อยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้น่าจะตามไม่ยากเพราะว่าตอนที่ป้าสมคิดแกเป็นผู้เสียหายแล้วแกมาแจ้งความแกเอามือถือให้ดูค่ะมือถือนั้นน่ะตรงสลิปน่ะมันเป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่าปลายทางเงิน 3,000 กว่าบาทของป้ามันถูกโอนไปที่ใครเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะประสานกับทางธนาคารนะคะเพื่อแกะรอยแล้วก็ตามตัวคนก่อเหตุที่หลอกลวงป้ามาดำเนินคดีค่ะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยทางตำรวจบอกว่าคือโควิดก็อยู่กันยากลำบากอยู่แล้วปกติทางฝั่งญาติก็ไม่ได้ค่อยเข้าเยี่ยมกับทางนักโทษในเรือนจำอยู่แล้วยังมาหลอกลวงให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีกยังไงก็ต้องตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้ได้เลยค่ะ